พี่กินนะเดี๋ยวมา
อ๋อโอเคได้
ว่าพี่ซื้อมาตอนเย็น
อ๋อได้ครับ เพิ่มเติมกำลังใจกันได้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้อยู่ที่10ใบแดง เพิ่มเติมได้เรื่อยๆ โอ้ย อุ้ยนิ้วเข้าไปในร่อง จ้า ดีนะ หนูมองว่ามันก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะอะ <laughs> เออขอบคุณค่ะ แต่มันก็จะเป็นสไตล์พี่แนทไง แต่ว่ามันก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเยอะมากอะ ฮะ โอ้โห หรือจะย้อนกลับไปแบบเมื่อก่อน 1,000 คนรอแม่นายใช่แม่นายแต่รอเก้าอี้เขาก็เลยอาจจะมาช้าไงแบบน่าจะให้คนกินดาออกมาก่อนคิดว่า 1,000 คนจริง มีอยู่จริง ไม่ก็ โดยสรุปวันนี้แล้วเป็นเรื่องเสือพญานะคะทุกคน เราแต่งให้น้องไม้หน่อยไว้มีโอกาสหนูจะแต่งให้นะ ไว้มีโอกาสจะแต่งให้ เราต้องลอง ขอบคุณค่ะ วันนี้แต่งเบาๆใช่วันนี้หนูแต่งหน้าเบาๆเห็นปะ แต่มี glitter ยังแบบว่า ยิ่ง แต่พี่หนูน่าจะแต่งเนาะ แล้วแต่อารมณ์เขาอ่ะ แต่บางทีเขาก็จะอยากแต่งเองบ้างอะไรเงี้ย ลูกคุณหนูเกาหลีมากวันเนี้ย พี่บับมาก
พี่กินนะเดี๋ยวมา
อ๋อโอเคได้
ว่าพี่ซื้อมาตอนเย็น
อ๋อได้ครับ